โอเคใช้ โอ้ทีเดียวจะอีโวได้แล้ว ยังสองกับชมพูอีกสอง ลองกดเล่นหน่อย เอ้าไอเพชรเอ้ยเอ้ย ฮะ ไอสี่ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่น ID ใหม่นะ ID เริ่มต้นนะครับผม ซึ่งจริงๆ ID นี้เนี่ยผมกดแพ็ค 999 Robux ไป แต่ว่า ผึ้งมันได้ unique ด้วย ก็เลยกลายเป็นว่า มาดูกันว่าใน 12 ชั่วโมงนี้ผมจะทำ ID นี้ได้ไปถึงไหน จริงๆ อาจจะไม่ถึง 12 ด้วยซ้ำครับผมเล่นแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็ไปดูกันเลยว่าผมจะทำ ID นี้ได้ถึงไหนนะครับผม ไปดูกันเลย โอเค ต้องบอกก่อนว่า ID นี้เราเริ่มเล่นใหม่กันหมดเลยนะครับผม แพ็ค 999 ที่ผมเติมไปเนี่ย ผมเติมจากร้านนะครับผม ก็โปรโมทให้เลยเป็นร้านลิงกังช็อปนะ rate 5ตอนนี้ 200 บาทนะครับผมก็ไปจัดกันได้นะ ซึ่งผมก็เติมจากร้านลิงกังมานานแล้วแหละ ก็นะครับผม ก็พอได้ผึ้ง unique มาเนี่ย ทุกอย่างมันก็ง่ายเลย วางตัวเดียวก็ อัพชิวๆแต่ผมจะบอกก่อนว่าแพ็ค 999 เนี่ย หรือว่า 200 บาทเนี่ย จะได้ผึ้งตัวผึ้งน้อยอ่ะแน่นอนครับ 1 ตัวครับ แล้วก็ reroll 10 อันนะ ซึ่งไอตัวผึ้งเนี่ย ผมมั่นใจเลยครับ ว่าถึงไม่ unique เนี่ย ก็พาผ่านได้ทุกด่านแน่นอนครับ ตัวมันค่อนข้าง เก่งมากในแบบ เคลียร์ด่าน story แบบแรกๆครับ เพราะว่ามันอัพถูกครับ ก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ ผมไม่ได้เอาวางตัวตังเลยครับผมก็อัพน้องเนี่ยแบบวางแล้วก็อัพอย่างเดียวเลยครับ ไม่ได้ buff ไม่ได้อะไรเลย ก็คือวางเฉยๆก็ผ่านได้นะครับผม ส่วนไอตัวของบีชเนี่ย มันมาเองนะครับ ชื่อคิมจอสักอย่างใช่ไหมล่ะ มันมาเองนะครับผมก็ ไอแพ็ค999 เนี่ยให้เพชรมาด้วยนะครับ 10,000 ผมก็เอาเพชร 10,000 ไปสุ่มเพื่ออัพเวลของน้องผึ้งนะ เนี่ยผมก็ วางแผนว่าเล่นหลังจากด่าน Hollow เสร็จเนี่ยมาลง challenge ครับ เพื่อจะ EVO น้องผึ้งนะ เพราะว่าแพ็คน้องผึ้งเนี่ยจะมี แจกที่สุ่มดาวมาให้นะ มันก็จะ EVO ได้อยู่แล้ว แล้วผมก็แวะมาลงนี่ครับผม เป็น Infinite ของด่านจูจูสึนะครับ ผมเก็บคิวน้องผึ้งให้ได้ 10,000 นะ แล้วผมไป re stat ก่อน EVO นะครับผม ก็ผมใช้ตัวหลักผมมา buff ให้มากันหลังเพื่อให้น้องผึ้งได้เก็บคิว แล้วก็ด่านจูจูสึเนี่ยก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเราจะได้กุญแจมาด้วยครับ แล้วเราก็ค่อยไป renew ซูกุนะนะ ซึ่ง ID นี้เออร์วินผม buff วนได้แล้วนะครับผม ก็เรียบร้อย แล้วทีนี้น้องผึ้งก็ไป re stat นะ ผมพาน้องผึ้งมา re stat แล้ว ได้100ตัว 100%พอดีครับ A บวกทุกขั้น แต่ EVO ก็ไม่ได้สวยมากนะ นี่ครับ EVO เรียบร้อยครับ stat เป็น S ลบแล้วก็ A บวกแล้วก็ S นะ ไม่ได้ดีมาก แล้วผมก็มาปิด job ด่านสุดท้ายนะ ก็ ต้องบอกเลยว่า วันนี้มันคลิปเร็วมากเลยนะครับผม ID ที่ผมเล่นตอนนี้ก็คือ พาน้องผึ้ง EVO เล่นจบทุกด่านใน story แล้วก็มีแถมให้ว่าเออร์วินสามารถทำ buff วนได้แล้วครับ เรียบร้อยนี่ buff วนได้แล้ว เนาะก็ชิวๆครับ ก็ประมาณนี้ครับผมกระตุกด้วยทำไมมันกระตุกขนาดนั้นนะเพ่ <laughs> ก็ประมาณนั้นครับ เรียบร้อยครับ เป็นเออร์วิน shiny ด้วยนะ นี่ แล้ว ID นี้ก็คงไม่ได้เห็นแล้วครับ เพราะผม ปล่อยลงสู่ตลาดเรียบร้อยแล้ว ครับผม ก็ ถือว่าได้พบได้เจอกันสักครั้ง ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากเลยครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น unique ก็น่าจะแบบชิลมากสำหรับใครที่สนใจก็เติมแพ็ค200นะครับ แนะนำ ก็คนผมเติมลิงกังอ่ะ ก็แนะนำร้านลิงกังแล้วกันนะครับผม ให้ unique ผมมา2ตัวแล้ว ID หลักก็ลิงกังนี่แหละครับ ให้ unique มาตัวหนึ่ง ครับ ก็ขอบคุณที่ชมมาถึงตรงนี้ครับผม ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม